สวัสดีครับ หัวเครื่องตัดหญ้าครับ ตัวนี้ Honda จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับ จะแถมชุดแฮนด์คันเร่งไปให้นะครับ ลูกค้าจะเอาไปใส่ก้านสองจังหวะนะครับ ตัวนี้คลัตช์ใหม่ผมเปลี่ยนให้นะครับ แต่ใส่ฝาครอบนะครับ ใส่ฝาครอบไว้กันคลัตช์ดีดออกนะครับ วัดรอบได้เดินเบาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ รอบประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอบสูงๆนะ นะวัดรอบสูง ประมาณนี้นะครับ ไม่มีควันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นมือสองที่ทำเครื่องใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วเน้นแท้นะครับ จะทำการจัดส่งวันนี้เลยนะ เนี่ยไปจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ คุณนริสาบุญล่ารอรับสินค้าได้เลยนะครับ สินค้ารับประกันสามเดือนครับ สนใจ สั่งได้เลยนะครับ เครื่องตัดหญ้า ฮอนด้า มือสองนะครับ ครับผม ฝากด้วยครับ ตู่เชียงใหม่ครับ